สวัสดีครับ
ไปให้ไกลดีกว่าเพื่อตัดปัญหารัก
นี่คือการ อาลัยรัก จาก คนเพลงลูกทุ่ง ของศิลปินที่ชื่อว่าพรศักดิ์ ส่องแสง นะ อายุเพียงหกสิบปีนะครับรุ่นเดียวกับผมเองนะครับ ก็นั่นคือเพื่อนเราจากไปนะครับด้วยความอาลัย จาก ยิ่งอะไรยิ่ง ในศิลปินวงการลูกทุ่งนะครับพรศักดิ์ ส่องแสง ได้ให้ เอ่อได้ให้กำลังใจร้องเพลง ในต่างประเทศและในประเทศก็มากมายนะฮะ โดยเฉพาะสาวจันทร์กั้งโกกนะฮะเป็นเพลงที่โด่งดัง นะฮะและอีกหลายบทเพลงนะครับในอัลบั้มหลายๆอัลบั้ม นะผมนึกถึงและก็ฟังเพลงนี้นะฮะด้วยความอาลัย ในการจากไปของพรศักดิ์ ส่องแสง เพื่อนเราแล้วนะฮะแต่ เพื่อนในทางใน เอฟ ซี นะครับติดตามเขาอยู่ตลอดเวลา นะเขาจากไปด้วยโรค ไอ้เรียกว่า หัวใจวายเฉียบพลันนะครับนะก็ขอให้ไปสู่สุคติในเรื่อง ในภพ หน้าในอีกภพหนึ่งก็มาเป็นศิลปินนะกันอีกครั้งหนึ่ง นะ บทเพลงหลายๆบทเพลงนะ สาวจันทร์กั้งกบ นะมีเมียเด็กนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็เป็น อะไรเรียกว่า เป็น ให้กำลังใจกับทุกๆคนในเนื้อหาเพลงบทเพลง นะขอไว้อะไรกับพรศักดิ์ ส่องแสง ในโอกาสนี้นะครับก็ขอให้ จงไปสู่สุคติที่ดีนะ ให้พรศักดิ์ อยู่ในใจของเราตลอดไปนะกับแฟนเพลงลูกทุ่ง นะ เพลงไม่มีวันตายนะครับเพลงไม่มีวันตายบทเพลงไม่มีวันตาย นะจะอยู่กับเราตลอดไปนะ จะอยู่กับเพื่อนตลอดไปว่า นะขอให้พรศักดิ์ ส่องแสงจงสู่สุคติ ในภพ ภูมิที่ดี นะใน สิ่งที่พรศักดิ์ ไปสู่สวรรคาลัย นะขออะไรพรศักดิ์ ส่องแสงครับ